ในเมื่อคุณนิ่งคุณเงียบแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณคนคนนี้จากการที่มีประเด็นต่อกันเราสรุปพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเขาจะรู้สึกอย่างไรคนของคุณคนนี้คนที่มีแต่อีโก้ คน ที่มีประเด็นต่อกัน ในเมื่อคุณนิ่งคุณเงียบ เราดูพลังงานไพ่เขาจะรู้สึกยังไงคนที่มีแต่ความ มีอีโก้คนนี้5ใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาวาสนาของคุณยังไงก็ไม่ขาดจากกันนะ ใต้สำรับ Wheel of Fortune เขาคนนี้ส่องคุณนะในเมื่อคุณเงียบในเมื่อคุณนิ่ง เขาส่องคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาส่องคุณทางโซเชียลนะคนคนนี้ชาวธาตุไฟ คนคนนี้เป็นคนมีอีโก้จริงๆด้วยคนคนนี้เป็นคนไม่ยอมคน Four of Swords เป็นคนค่อนข้างที่จะมีอีโก้มากๆคนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The Magician เป็นคน เก่งอัจฉริยะ EQ IQ มากมายแต่คนคนนี้เป็นคน เจ้าชู้ นิดๆหรือไม่นิดแหละคนคนนี้ The Magician เป็นคนหน้าตาดีคนคนนี้ Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ The Strength เป็นคนที่เก่ง คือตัวตนของคุณ The Strength Eight of Cups คนคนนี้ของคุณ เขายังรู้สึกเดียวคุณนะ เขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ต่อจากนี้ไปเขาจะเป็นคนที่ ดูแลคุณ support คุณอุปถัมภ์ค้ำชูคุณจากนี้ไปเขาจะดูแลคุณให้ดีมากกว่าเดิม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเรามาขยายไพ่กันนะ Wheel of Fortune โชคชะตาวาสนาของคุณสองคนยังไงก็ไม่ขาดจากกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune ที่ผ่านมาเขาได้เดินออกจากคุณไปเขาหันหลังให้คุณไปคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Six of Swords เขาได้หันหลังให้คุณไปนะคนคนนี้ที่ผ่านมา ที่มีประเด็นต่อกันชาวธาตุลม Justice คุณคนที่ตรงไปตรงมา คุณคนที่รักความยุติธรรมนี่คือตัวตนของคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะคนที่มีแต่อีโก้คนนี้ในใจของเขายังมีคุณ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวนะในใจเขามีคุณตลอดเวลาคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบ กันมังกร เขาอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนที่ผ่านมานะคนคนนี้ของคุณคนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่อีโก้คนนี้ เขาอยากมีความสุขอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนครั้งที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณ เขาอยากจะสร้างครอบครัวที่มีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ในความนิ่งในความเงียบของคุณทำให้เขารู้สึกคิดได้ทำให้เขารู้สึกสำนึกได้เขาจะกลับมาสร้างครอบครัวที่ดีมีความสุขให้มากขึ้นกว่าเดิมคนคนนี้ของคุณ